พี่รอง เมื่อก่อนฉันบอกพี่ เรื่องที่จะให้เจียงถังถังคลุมถุงชนกับคุณชายสามของตระกูลเจ้า พี่คิดว่ายังไงบ้างคะ
นี่ยังต้องคิดอีกเหรอ เด็กคนนี้ได้ก่อตระกูลใหญ่อย่างตระกูลเจ้าก็นับว่าเป็นโชคของมันแล้ว อีกอย่างฉันกำลังอยากได้2โครงการในตระกูลเจ้าพอดี ก็ถือเป็นการใช้ของให้คุ้มค่า
ช่างเปิดโลกจริงๆ โลกนี้มันมีคนที่น่าไม่อายแบบนี้ด้วยเหรอ ใครจะไม่รู้ว่าคุณชายสามของตระกูลเจ้าเป็นคนโง่ ถึงขั้นขายลูกสาวแท้ๆของตัวเองไปให้คนโง่คอยเลี้ยงต้อย คนดีๆเขาทำกันเหรอ
ฉันไม่ใช่คนดี พี่ชาย เรื่องแย่ๆที่พี่ทำน้อยนักหรือไง เพราะว่าพี่ดูแลตัวเองให้ดีดีกว่านะ
พวกแกจัดการแบบนี้แล้วเด็กมันเห็นด้วยไหม
พ่อครับ พ่อไม่ต้องห่วง แค่เด็กคนหนึ่งจะไปเข้าใจอะไร ต้องเห็นด้วยอยู่แล้ว
ข้าไม่เห็นด้วย
เฮ้ย ไม่มีมารยาท แกมีสิทธิ์มาสอนที่นี่หรือไง และแกใส่เสื้อผ้าบ้าบออะไรของแกทำฉันขายหน้าจริง
ใส่แบบนี้ยังดีกว่าเสื้อผ้าขาดขาดที่ท่านให้ข้าเสียอีก แล้วก็เหตุใดข้าถึงไม่ควรพูด พวกท่านเชื่อเรื่องเล่าลือกักขังข้าและยังไม่ให้ข้าได้กินอะไรทำให้ข้าตกระกำลำบาก หรือว่าพวกท่านยังคิดจะปิดปากข้าต่อเหรอ เสือถึงร้ายก็ไม่กินลูกตัวเอง พวกท่านทำกับลูกแท้ๆตัวเองได้อย่างไร มาเป็นพ่อแม่คนได้อย่างไร
แกกล้าพูดแบบนี้กับฉันเหรอ แก
พอแล้วพูดแต่เรื่องไม่ดีเอ่ยปากก็ข่มขู่การศึกษาของแกล่ะ
ขอโทษครับพ่อ
ท่านปู่ หลานมีเรื่องอยากพูดกับท่าน
เด็กคนนี้อายุยังน้อยกลับข่มอารมณ์ได้ดีมารยาทเรียบร้อยตามแบบแผนว่ามา
บิดาเมตตาลูกย่อมกตัญญูในเมื่อพ่อของถังถังไร้ซึ่งเมตตาถังถังจึงอยากขอร้องท่านปู่หาพ่อใหม่ให้ถังถังได้หรือไม่
เด็กคนนี้พูดจากล้าหาญเฉียบคมมารยาทยังไม่เป็นรองใครมีเขาลางตอนฉันวัยหนุ่มๆเลย
นี่แกมันลูกเนรคุณเลี้ยงเสียข้าวสุกฉันเลี้ยงดูแกให้มีที่อยู่ที่กินแม้แต่เรื่องที่จะเปลี่ยนพ่อใหม่แกก็ยังทำได้ลงคอดีถ้าแกไม่อยากอยู่ตระกูลเจียงต่อแล้วล่ะก็ใส่หัวกลับไปบ้านนอกซะไป
ฉันว่าแกคงจะเป็นโรคประสาทไปแล้วจริงๆ ดี ไม่ต้องไปที่ตระกูลเจ้าแล้ว แกไปโรงพยาบาลจิตเวชเช็คสมองหน่อยดีกว่า
แกมากกว่าที่ต้องไปเช็คสมอง นี่ นี่ลูกสาวแท้ๆของพวกแกหายตัวไปตั้งหลายปีไม่ง่ายกว่าจะตามกลับมาได้พวกแกไม่คิดจะชดเชยความรักที่หายไปแล้วยังหยามเกียรติเขาแบบนี้แกไม่สมควรเป็นพ่อคน หลานรัก หลานไม่อยากอยู่กับพ่อแม่งั้นหลานก็มาอยู่กับปู่เถอะ
ข้าย่อมยินดีปรนนิบัติใกล้ชิดท่านปู่อยู่แล้วเพียงแต่ท่านปู่อายุมากแล้วหากทำให้ท่านปู่ต้องเป็นกังวลอยู่บ่อยๆเช่นนั้นถังๆก็อกตัญญูแล้ว
เด็กคนนี้ทั้งเฉลียวฉลาดแล้วยังกตัญญูรู้เรื่องราวสมกับที่เป็นหลานฉันจริงๆในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วงั้นหลานอยากจะให้ใครมาเป็นพ่อล่ะ
ข้าต้องการให้เขาเป็นพ่อข้า
เหรอ
อะไรนะ เธออยากให้ฉันไปเป็นพ่อเธอเหรอ
หลานแน่ใจเหรอ
เธอนี่เข้าใจเลือกจริงๆเลือกคนที่เป็นพ่อใครไม่ได้ที่สุดพี่ชายฉันเป็นถึงผู้ชายเสเพลที่โด่งดังระวังนะเขาดื่มเหล้าเยอะแล้วจะเอาเธอไปเป็นอาหารจระเข้
เฮ้ยนี่
เสเพลเหรอ
เลือกแล้วก็อย่าเสียใจทีหลังถึงตอนนั้นอย่าร้องไห้มาขอร้องฉันก็แล้วกัน
นายประสาทหรือเปล่าเนี่ยเขายอมให้ฉันเป็นพ่อจะมาขอร้องเด็กอย่างนายทำไมกันเล่าฮะ
พี่
มาลูกรักมาหาพ่อนี่มา โอ้โห โอ้โห ลูกรักแม้พ่ออย่างฉันจะดูเชื่อถือไม่ได้แต่ว่าไม่มีวันทำเรื่องทุเรศยกลูกให้กับคนโง่ไปคอยเลี้ยงต้อยหรอกนะยิ่งก็ไม่มีวันโยนลูกให้จระเข้กินไปเถอะกลับไปมีความสุขที่บ้านกันเถอะนะ
เจ้าค่ะ
โอ้โห มากินข้าวได้ลูกสาวมาฟรีๆมีความสุข
ไอเด็กเกเรนี่จะเลี้ยงลูกได้ดีไหมนะ
ถังๆพ่อสงสัยนิดหน่อยนะทำไมลูกถึงเลือกให้พ่อเป็นพ่อล่ะ
เพราะว่า
ใครจะไม่รู้ว่าลูกชายสามของตระกูลเจ้าเป็นคนโง่ถึงขั้นขายลูกสาวแท้ๆของตัวเองไปให้คนโง่คอยเลี้ยงต้อย คนดีๆเขาทำกันเหรอ
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
นับจากนี้ไปหลีเอ๋อของข้าไม่ใช่เด็กน้อยแล้ว
เพราะว่านับจากวินาทีที่ข้าได้พบท่านข้าก็รู้สึกว่าท่านควรเป็นพ่อของข้า
เอ๊ะ เอ๊ะ
คารวะท่านพ่อโปรดรับคำนับของลูกด้วย ในโลกที่มีผู้คนไม่คุ้นตายังได้พบคนที่คล้ายกับท่าน คอยปกป้องข้าและรักข้า ลูกซึ่งโชคดีเสียจริง
โถ่เฮ้ยลูกรักลูกรักรีบลุกขึ้นรีบลุกขึ้นมา ทำไมยังเอาหัวโขกอยู่อีกเล่า
ท่านพ่อดีกับข้าข้าต้องคำนับท่านเป็นเรื่องที่สมควรทำ
ไอ้สองคนผัวเมียมันใจร้ายจริงๆดูมันลักสมองเด็กจนกลายไปแบบนี้ไปแล้ว ซีเซินไปให้คนซื้อเสื้อผ้าให้ลูกสาวฉัน500ชุดเลยไม่สิ1,000ชุดไปเลยแล้วก็ไปเตรียมห้องไว้พรุ่งนี้ให้ interior renovate ให้เป็นห้องเจ้าหญิง ลูกรัก พ่อจะบอกให้นะลูกเป็นลูกสาวของเจียงสวินต่อไปนี้ลูกอยากทำอะไรก็ทำเลยนะต่อให้ลูกจะก่อเรื่องใหญ่โตแค่ไหน พ่อก็จะจัดการให้ต่อไปไม่ต้องระแวดระวังแบบนี้อีกแล้วเข้าใจไหม
ท่านพ่อท่านเป็นท่านพ่อที่ดีที่สุดในใต้หล้า
ลูกรักของพ่อ
ถึงแม้เวลาจะเปลี่ยนแปลงไป แต่หลังจากผ่านมานับพันปีกฎของตระกูลใหญ่ยังเฉกเช่นดั่งราชสำนัก ท่านเจียงยังคุมอำนาจเด็ดขาดในตระกูลเจียง ผู้ใดเป็นที่ชอบอกชอบใจของเขาผู้นั้นก็จะได้เป็นผู้สืบทอดอาณาจักรธุรกิจที่ยิ่งใหญ่นี้ ในเมื่อข้ามาแล้ว ตระกูลเจียงจะตกเป็นของผู้ใดมีแต่ข้าเท่านั้นที่มีอำนาจตัดสินใจ ท่านพ่อผู้คนต่างหัวเราะเยาะว่าท่านนั้นเสเพล ขำขันว่าท่านไร้ค่าแต่ข้า จะพาท่านขึ้นไปยังจุดสูงสุด แย่งชิงความเป็นที่หนึ่งเองผู้ชนะย่อมเป็นราชา
คุณหนูคะมาค่ะกินผลไม้หน่อยค่ะ
ขอบใจหลี่เซิน หลี่เซินจริงสิหลายวันมานี้ทำไมถึงไม่เห็นท่านพ่อเลยล่ะ
จะไปไหนได้ล่ะคะถ้าไม่ใช่เที่ยวผับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เล่นไพ่
ฮ่
แล้วก็แข่งรถซิ่งแล้วก็แข่งม้าหลายปีมานี้คุณชายยังหลงไหลในจระเข้จะสนใจจระเข้อะไรกันคุณหนู โถ่เอ้ยวันๆคุณชายไม่เอาการเอางานพวกเราร้อนใจจะแย่ แต่ว่าไม่มีใครจัดการเข้าได้เลย
ลีซันลีซัน ลีซันข้าจะบอกให้นะตอนที่เจ้าเจอท่านพ่อข้าก็พูดสิ่งนี้กับเขา
คุณหนูฉลาดนะคะแผนนี้คงได้ผลกับคุณชายฉันจะไปเดี๋ยวนี้เลย คุณหนูร้องไห้หนักมาหลายวันคงน่าจะเพราะคิดถึงบ้านคุณรีบไปดูเถอะค่ะ
คิดถึงบ้าบออะไรมีแต่เสือสิงกระทิงแรดมีอะไรให้น่าคิดถึงอะ โถโถ ลูกรักของพ่อลูกเป็นอะไร
ท่านพ่อ
อ๋อ ไม่ร้อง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  พูดกับพ่อสิเป็นอะไร อยากได้กระโปรงใช่ไหมหรือว่าอยากออกไปเที่ยว งั้น พ่อให้ลีเซินพาไปเที่ยวสวนสนุกดีไหม
ทำไมไม่เป็นท่านพ่อที่พาข้าไปสวนสนุกล่ะเจ้าคะ
คือว่า หลักๆพ่อก็ ยุ่ง
ยุ่งอะไรเหรอเจ้าคะรถสปอร์ตผับบาร์หรือว่าไพ่นกกระจอก ข้ารู้ในใจของท่านพ่อมีความสุขกับพวกรถสปอร์ตมากกว่ามาอยู่กับถังๆอยู่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกรถสปอร์ตมันก็เป็นของนอกกายถังๆต่างหากสำคัญที่สุดนะ
ข้าไม่เชื่อเมื่อวานข้าอยากดูรถท่านพ่อคุณลุงยาไม่ให้ข้าดูเขาบอกว่านี่คือลูกรักของท่านห้ามให้คนนอกแต่ต้อง
ลีซันไป เอารถสปอร์ตของฉันไปขายซะ
ค่ะ
ถังๆลูกดูนะพวกรถสปอร์ตอะไรนั่นไม่สำคัญสำหรับพ่อเลยนะ รถสปอร์ตของฉัน รุ่น limited ทั้งนั้นเลย
แล้วก็จระเข้พ่อสนใจแต่จระเข้ที่ชื่อเจ้าคิวตี้หรือว่าถังถังน่ารักสู้จระเข้ไม่ได้เจ้าคะ
เอาจระเข้ฉันไปขายซะไป
ค่ะ
แล้วก็ร้านเหล้าไพ่นกกระจอก ข้ารู้ตอนที่ท่านพ่อเล่นของพวกนี้ก็มีความสุขกว่าอยู่กับถังถัง
ไอ้
เจียงเย่เอ๋อบอกว่าข้าเป็นเด็กที่ไม่มีคนชอบไม่มีใครเอาหรือว่าท่านพ่อก็ไม่ชอบข้าแล้วหรือเจ้าคะ
เด็กคนนี้ไม่เคยได้รับความรักจากพ่อแม่ ฉันพาเขากลับมาแล้วไม่สนใจ มันก็คงไม่ค่อยถูก ไป ขายร้านเหล้าฉันซะไพ่นกกระจอกก็ทิ้งด้วยเลยแล้ว ก็ฆ่าจระเข้ตัวนั้น เอาเนื้อมาตุ๋นให้ลูกสาวฉันกินเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณท่านพ่อ
ลูกรักของพ่อลูกทำเป็นคนอื่นไปได้ดูสิร้องไห้ตั้งนานจนตาบวมหมดแล้วพ่อไปเอาผ้าร้อนมาประคบให้ประคบเสร็จเนื้อก็เสร็จพอดี
ต้องให้คุณหนูพูดสักหน่อย ถึงจะจัดการรถสปอร์ตกับจระเข้ของคุณชายได้ คุณชายว่าตั้งหลายครั้ง คุณชายไม่แม้แต่จะฟัง ครั้งนี้ได้ผล คุณชายคงกลับตัวกลับใจแล้ว
ไม่ง่ายกว่าที่ฉันจะเลี้ยงจระเข้มาจนโต
คุณชายคะ คุณผู้หญิงโทรมาบอกว่า คุณท่านอยากเจอคุณหนู ให้พวกคุณไปกินข้าวด้วยกันค่ะ
ให้เขารอไปก่อน วันนี้ฉันจะต้องกินเนื้อจระเข้นี้ก่อนสิ มา อ่ะ นี่ถังๆ กินสิ จระเข้ของฉัน อร่อย หอมแต่ไม่เลี่ยนแล้วก็หนึบกำลังดี ถังๆ ลูกรีบชิมสิ
อร่อยนะเจ้าคะสมกับเป็นท่านพ่อของข้าแม้แต่เลี้ยงจระเข้ยังอร่อยแบบนี้เลย
อยู่แล้ว จระเข้ของพ่อให้อาหารด้วยกุ้งและปลาสดจากบ่อทุกวัน ต้องว่ายทวนน้ำในบ่อระบนิเวศ2 กิโลทุกวันด้วยนะ
แต่ว่าพวกเราไม่ไปกินข้าวที่บ้านท่านปู่ ท่านปู่จะโกรธหรือไม่
<laughs> จะโกรธหรือไม่โกรธก็เรื่องของเขา ถึงยังไงเขาก็ไม่สนพ่ออยู่ดี ช่างเถอะนะ มาถังๆ กินสิ นี่ไง
มันให้ฉันรอเหรอ
อาสวินอาจจะมีธุระต้องทำ
มันจะมีธุระอะไรได้ไม่ดื่มเหล้าก็ไปเที่ยวไม่ก็เอาแต่ยุ่งอยู่กับพวกจระเข้บ้าๆนั่น
คุณชายใหญ่มาแล้วค่ะ
แกยังรู้จักมานะ
ขอโทษท่านปู่ถังถังไม่ดีเองเจ้าค่ะท่านพ่ออยากให้ถังถังมีความสุขเลยฆ่าจระเข้ที่เขาเลี้ยง เอาให้ถังถังกินถังถังชอบกินก็เลยมาช้าเจ้าค่ะ
นี่ฉันหูแว่วเหรอจระเข้เป็นดั่งแก้วตาดวงใจของไอ้เด็กเสเพลนี่เขากลับฆ่าทิ้ง งั้น พวกหลานกินจระเข้หมดแล้วเหรอ
ยังเจ้าค่ะท่านพ่อฆ่าจระเข้ทิ้งหมดเลยยังเหลืออีกเยอะเจ้าค่ะ
เอามาสิ เอาเนื้อจระเข้มาฉันก็อยากกินเหมือนกัน <laughs> ตอนนั้นเป็นเพราะจระเข้บ้าๆนี่ไอ้เด็กนี่ทำฉันหัวเสียจนเจ็บตับไปหลายวันคราวนี้ฉันจะขอชิมเนื้อจระเข้ของเขาหน่อย อืม อร่อยจริงด้วยจระเข้นี่ควรฆ่าตั้งนานแล้ว
ท่านปู่ ท่านพ่อไม่ได้แค่ฆ่าจระเข้นะเจ้าคะ ท่านพ่อยังทิ้งเหล้าทิ้งไพ่นกกระจอก แล้วขายรถสปอร์ตไปจนเกลี้ยงหมดเลย เอาเงินที่ได้มาซื้อกระโปรงให้ถังถัง
เหรออะไรนะ ไอเด็กเกเรนี่กลับตัวกลับใจแล้วจริงๆเหรอ ถังถังมา ปู่นะมีงานให้หลานทำขอแค่หลานทำสำเร็จปู่จะมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้หลาน
งานอะไรเจ้าคะ
หลานดูพ่อหลานสิดูสินั่งก็ไร้มารยาทยืนก็ไร้สง่าราศีไม่มีเขาความเป็นตระกูลเจียงเลย <laughs> อาทิตย์หน้าเป็นงานวันเกิดปู่ขอแค่วันนั้นหลานทำให้พ่อหลานโผล่มาแบบเป็นผู้เป็นคนก็พอปู่จะยกบ้านพักตากอากาศวินเชี่ยให้หลานเลย
บ้านพักตากอากาศอุ่นเชี่ยนั่นมันคฤหาสน์มูลค่า 5,000 ล้านเลยนะ
ดูเหมือนว่าท่านปู่จะสนใจท่านพ่อยิ่งนะ นี่เป็นโอกาสที่ดี ไม่มีปัญหาเจ้าค่ะ ให้เป็นหน้าที่ข้าเอง
เฮ้ย ไม่มีทางเจียงสวินขอพูดไว้ตรงนี้ต่อให้ฟ้าถล่มต่อให้ผมต้องกระโดดลงไป ผมก็ไม่มีวันยอม
แก
ลูกรัก ถ้ายืนนี้ พ่อต้องฝึกนานแค่ไหนอ๋อ
การฝึกมารยาทท่าทางต้องค่อยเป็นค่อยไปท่านพ่อท่านเพิ่งจะเริ่มเองข้าว่านะท่านรอสักครึ่งชั่วยามเถิด
ครึ่งชั่วยามเหรอ ครึ่งชั่วยามนี่นานแค่ไหนอะ
คุณชายคะครึ่งชั่วยามก็คือ1 ชั่วโมงค่ะ
1 ชั่วโมง
เฮ้ย ห้ามขยับยืนให้ตรง จะทำการใหญ่ใจก็ต้องนิ่ง ท่านพ่อแผนการยึดครองตำแหน่งเริ่มจากวันนี้เป็นต้นไป
เฮ้ยคิดไม่ถึงจริงๆว่าพ่อแกจะชอบเจียงถังทางขนาดนั้นถ้ารู้แต่แรกคงไม่ให้เธอไปอยู่กับเจียงสวินกลายเป็นไปช่วยมันฟรีๆ
หนูว่านะคุณพ่อเขาลงผิดไปชั่วขณะเย่เอ๋อเก่งกว่าเจียงถังถังเป็นร้อยเท่า รองานเลี้ยงวันเกิดคุณพ่อในอาทิตย์หน้าให้เย่เอ๋อได้โดดเด่นกว่าจะต้องกลบเจียงถังถังมิดแน่นอน
เย่เอ๋อหลานเตรียมของขวัญอะไรไว้จ๊ะ
แม่ครับคุณพ่อชอบพวกวัฒนธรรมของราชวงศ์ต้าเฟิ่งที่สุดครั้งนี้ผมตั้งใจซื้อโน้ตเพลงของราชวงศ์ต้าเฟิ่งมาในราคาสูงลิ่วแม้โน้ตจะขาดหายไปบ้างแต่องค์หญิงใหญ่เจียงหลีแต่งขึ้นเองถึงตอนนั้นให้เย่เอ๋อเล่นเพลงนั้นในงานวันเกิดเป็นของขวัญครับ
ดีของขวัญอันนี้ดีเรียกได้ว่าคงถูกใจคุณท่านเลยล่ะ เย่เอ๋อหลานต้องเตรียมตัวให้ดีๆนะถ้าหลานทำสำเร็จปู่ของหลานจะต้องเห็นความสำคัญมากกว่าเดิม
คุณย่าคะคุณย่าไม่ต้องห่วงหนูจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ เจียงถังถังฉันจะต้องเหยียบแกให้จมดินให้ได้
ลูกรักเป็นยังไงตั้งแต่หัวจรดเท้าพ่อหล่อไหมเท่ไหม
หล่อจริงๆ ดูเหมือนยังขาดอะไรไปนิดหน่อย
ยังขาดเหรอ
ท่านพ่อข้าว่าท่านยังต้องปรับอีกนิดหน่อยนะ
ฮะ
เจ้าเด็กนี่ยังไม่มาอีก ไม่รู้ว่าจะฝึกออกมาเป็นยังไง
คุณชายเฉิน งานเลี้ยงจะเริ่มแล้วทำไมยังไม่เห็นคุณชายใหญ่ตระกูลเทียงอีกล่ะคะ
ช่วงนี้พี่ชายผมยุ่งกับการฝึกมารยาทเกรงว่าคงฝึกจนเข้าเส้นจนลืมเวลาไปแล้ว
คุณชายใหญ่จะ30อยู่แล้วตำแหน่งคุณชายเจ้าสำราญในเมืองจริงนี่เขาไม่เป็นรองใครยังต้องฝึกมารยาทพยายามจะเป็นแต่เป็นไม่ได้
ใครๆก็รู้ว่าคุณชายเจียงชอบแบบชิลๆ เสื้อลายดอกใส่สร้อยทองเส้นใหญ่ ต่างหูคู่เล็ก ฉันอยากจะรอดูเขาใส่ชุดสูททางการจะเป็นแบบไหนกัน
จะเป็นแบบไหนได้คงออกมาตลกมากกว่า
มีถังๆอยู่ ไอ้เจ้าเด็กเกเรคงไม่กล้าทำอะไรมั่วซั่ว เจียงสวินคุณหนูเจียงมาถึงแล้ว
พี่รอง เมื่อก่อนฉันบอกพี่ เรื่องที่จะให้เจียงถังถัง